สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ กับชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ มาตามหา Idol กันนะคะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างนะคะ มาแนะนำกันก่อนค่ะ Idol นะคะ เนื้อคู่ค่ะ นับจากลัคนานะคะ ลัคนาราศีมิถุนธาตุลมไปที่ 7 นะคะ ก็คือปัตตนิคนรักคู่ครองนะคะ ก็คือ Temperance นะคะ นับจากลัคนานะคะ ไปที่ 9 ก็คือสุภะ เดวิลนะคะ ราหูค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่คนมีประเด็นนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกนะคะที่ติดตามกัน เป็นกำลังใจกันเสมอนะคะ มีพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ถ้าสนใจออกกำลังกายรักษาเลือดลมให้ไหลเวียนดี กระปี้กระเป๋าก็มาฝึกโยคะออนไลน์กับอาจารย์ยุ้ยได้นะคะ หรือจะขอคำปรึกษาวางแผนชีวิตด้วยโหราศาสตร์เชื่อมโยงกับไพ่ทาโร่ก็ติดต่อที่ LINE นะคะ คนมีประเด็นค่ะ 1 เหรียญ The Empress เด็กถือถ้วย The Strength เด็กถือดาบ อัศวินถือเหรียญ ราชาถือถ้วย คนมีประเด็นนะคะ มีคู่แล้วคนมีประเด็น มีคู่แล้วก็ปัตตนินะคะคนรักคู่ครองนะคะ ผู้ใหญ่กว่าค่ะ พระพฤหัสนะคะ มาสนับสนุนการงานอาชีพค่ะผู้ใหญ่กว่าคนนี้ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาว มิถุนธาตุลมนะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีโอกาสเป็น คนที่ ผ่านการมีคู่มาแล้วนะคะปุตตะนะคะ the strength ปุตตะนะ the strength ก็คือดาวศุกร์ความรักนะ ผ่านการมีคู่มาแล้ว ปุตตะผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกติดมาด้วย นะ ก็ มีลูกติดมาด้วยมีลูกสาวนะ น่ารักนะ ปุตตะผ่านการแต่งงานมาแล้วนะก็ มาสนับสนุนเรื่องการเงิน นะการเงินดีมั่นคงค่ะ ได้คู่คนไกลค่ะ กระดุมพระการเงินรายได้การเงิน ดีนะไปเจอเศรษฐีค่ะ เศรษฐีนั้นก็มาสนับสนุนให้ชีวิตสะดวกสบายค่ะ พระจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะเข้ามาสู่ขอเองเลย แต่งงานแล้วกับคนมีตำหนินะ The Strength นี่ก็เขามา หลงไหล และลุ่มหลงนะงงหัวไม่ขึ้นเลย เขามาหลงเสน่ห์ชาวราศี มิถุนนะ The Empress นี่ก็คือ ปุตตะ การได้ แต่งงานมีคู่นะกับคนไกล คนไกลนั้นก็คือคนมาสนับสนุนเรื่องการเงิน ความสุข กับการได้มีคู่ นะ แต่ก็มีปัญหา ปัญหาอะไรตามไปดูค่ะอันนี้ นะ ไพ่บอกไม่หมด ไปดูค่ะ ปัญหาอะไรใช่ไหม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ อุปสรรคปัญหาก็ไปเกี่ยวข้องกับ เพื่อนค่ะ เพื่อนเมื่อสมัย อายุของชาว มิถุนธาตุลมตอนที่อายุ 18-35 นะไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นก็ จากกันไกลนะ สถานะไม่ชัดเจน เป็นคนที่ผูกพันกันทาง จิตนะ กระแส ของจิตส่งถึงกันได้ค่ะ เรียกว่า รักออนไลน์ค่ะ ไปดูค่ะ ตนเองนั้นก็โชคดี ได้มีคู่เป็นคนไกลเป็นเศรษฐีนะ กำลังจะมีบุตรด้วยกันค่ะ สถานะไม่ชัดเจนคนคนนั้นคือใคร มาแล้ว เด็กถือเหรียญแฮงแมน8เหรียญเด็กถือถ้วย7ไม้4ดาบ6ไม้ เป็นเพื่อนร่วมงานเก่ากันค่ะคนคนนั้นก็คือ แฮงแมนนะ รู้จักกันสมัยที่ชาว มิถุนเนาะสมัยตอนอายุ 18-35 นะ เขา เป็นคนเงียบนะเป็นรักเงียบๆนะไม่สามารถเปิดเผยได้ คนมีโลกส่วนตัวสูงนะ คนอีกถิ่นที่หนึ่งนะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะพูดรวมๆนะคะคนต่างถิ่นนะ นี่เป็นคนเชี่ยวชาญชำนาญ รู้จักกัน ตอนนู้นนะ คนเฉยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาคนคนนี้ได้การเงินจากงานบุญงานกุศลค่ะ เป็นคนที่ ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนนั้นเขาไม่มีให้นะเขาเงินน้อยนะ แต่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน กรรมะนะกรรมะการงานอาชีพของเขานะคู่อีกคนนั้นเนี่ยปัตตนิ กรรมะ นะปัตตนิคนรักคู่ครองกรรมะการงานอาชีพเนี่ยเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาว มิถุนนะเขาก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง การเงินเขานี่นะ ถ้าเขาจะมาสู่ขอเนี่ย มันบอกว่าเขาไม่มีนะ ก็ นะเหลือเพียงความผูกพันกัน ส่งกระแสจิตมาทางใจ มากับสายลมว่า คิดถึงนะ ไปต่อค่ะ แนวโน้ม ใช่ Idol ไหม ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันค่ะ เขาก็ยังมีความพยายามต่อไปนะ ราชินีถือเหรียญค่ะแนวโน้มใช่ Idol ไหม อัศวินถือถ้วย เด็กถือไม้ ห้าถ้วย เด็กถือถ้วย ราชินีถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ แนวโน้มก็คือ การเงินนะกระดุมพระ นะ อุปสรรคปัญหานะ คนที่มาเจอเนี่ย ในรอบอายุ 36 ถึง 60 นะ ลาภะ อุปสรรคปัญหา จาก คนเก่าในอดีตนี่นะบริวารที่ชาวราศีมิถุนเจอเมื่ออายุ วัยต้น คนที่ไปเจอนี่ นะเขาก็รักสบายนะ เขาเป็นยังไงเขาก็มีคู่ของเขาไปแล้ว นะ มีคู่ไปแล้วค่ะไปพบกับ เศรษฐีนะคะชาว มิถุนไม่ต้องเป็นกังวลแล้ว คนไกลคนนี้นะ ที่กลับมาเจอกันใหม่ อายุ 36 ถึง 60 ปีนะเขาก็ ไปเจอเศรษฐีสนับสนุนเขาแล้ว คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ Idol ค่ะเป็นเพียงแค่ ความรักที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันค่ะ หรือเพียงแค่ คนเก่า อดีตรักฝังใจนะ คำแนะนำ healing เยียวยารักษาตนเองไม่มีใครกินยาแทนเรากับพี่ สันติสุขเกิดขึ้นในใจเรานะเหมือนเรากับเขาเนี่ยปล่อยวางแล้วนะติดต่อกันไป ติดต่อกันต่อไปนะคะ รักเพื่อนบ้านเหมือนหนังรักตนเองค่ะ ไปต่อที่ คนโสดนะ ตามหา Idol ค่ะเนื้อคู่ค่ะ สันติสุขเกิดขึ้นที่ใจเราไม่ใช่ที่ใครนะคะ อดีตผ่านพ้นไปเป็นบทเรียนนะ คนโสดนะคะ ชาวราศีมิถุนธาตุลมค่ะ เนื้อคู่ค่ะ Idol เจอไหมราชาถือเหรียญ กี่ดาบ 7 ดาบ 9 ไม้ 4 ไม้ ราชินีถือดาบ 5 เหรียญ The Empress คนโสดก็ได้พบรักกับเศรษฐีนะ ฐานะมั่นคงมากเลย ทำให้การงานของตนเองที่มีอยู่แล้ว เพิ่มพลังนะ ทำให้ธุรกิจเล็กๆมั่นคง การได้รับการดูแลใจใส่นี่นะ จาก คนที่ คนโสดไปเจอคนมีตำหนินะ The Empress ก็คือปุตตะนะ คนโสด ก็ไปพบกับ คนที่ทางไกลนะ ปุตตะวินาศคนทางไกล ผ่านการแต่งงานมาแล้ว คนโสดไปเจอ คนทางไกลนะที่ ผ่านการมีพันธุครอบครัวมาแล้ว มีตำหนิ แล้วคนโสด ก็ได้พบคู่มีตำหนิค่ะ ตามติดต่อไปค่ะว่า ใช่ Idol ไหม มาสนับสนุนการเงินและธุรกิจ ให้มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก็ มีสิ่งที่ไม่เปิดเผยนะ สิ่งที่ไม่เปิดเผยนั้นก็คือ ใช่ Idol ไหม 5 ถ้วย 3 ดาบ The Fool 9 เหรียญ 1 เหรียญ ราชินีถือเหรียญ 1 ไม้ เป็นรักฝังใจในอดีตนะ เป็นคนไกลค่ะ มี 1 มี 2 ก็ต้องมี 3 นะ คนไกลคนนี้ก็คือ The Fool นะ ในช่วงอายุ 36 ถึง 60 ก็ มาเจอกับคน The Fool ก็คือคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ เขาก็ ตอนนี้ก็เป็นเศรษฐีไปแล้วนะ ธุรกิจการงานเขานี่มั่นคง กรรมะการงานอาชีพของเขานี่นะ คนไกลเนี่ยเขาไปเจอคู่ เศรษฐีแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ใช่ Idol ไหม คนไกลนะ เป็นของขวัญของรางวัลที่ถูกใจเลยถ้าได้คนคนนี้มาร่วมงานนะแล้วเขาใช่ Idol ไหม6ถ้วยเอ้ยมาแล้วคนไกลค่ะคนได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ The Chariot 2เหรียญ Wheel of Fortune พรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันค่ะเป็นคนรักเก่าค่ะ Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญเศร้าเลยค่ะ คนคนนี้มีความหวังว่าจะมาร่วมงานกันนะ กับธุรกิจที่เป็นที่ชาวคนโสด ชาวราศี มิถุนทำเนี่ยนะThe Chariot ดาวอังคารลาภะนะ พออายุ 36-60 วนเวียนมาเจอกันใหม่ นะคนทางไกลคนนี้นะในรอบ กว่า 30 ปีต่อมาชาวมิถุนอายุ 36-60 ก็พลัดพรากห่างไกลจาก The Chariot นะลาภลอยฟุกลุกเลือดลมแข็งขันนะรูปหล่อรูปสวยคนได้ดีนอกถิ่นเกิดคนนี้ ไม่สมหวังกับ คนรักเก่าอย่างชาวมิถุนเนาะ เขาก็ มีอุปสรรคปัญหาของเขาก็คือในเรื่องการเงิน การเงินของเขานี่ ยังต้องดิ้นรนหาอยู่จากถิ่นที่หนึ่งนะพรหมลิขิตจัดสรรให้ใช้ชีวิต ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คนไกลคนนี้นะ The Chariot เป็นคนเก่าวนเวียนและเวียนวนมาเจอกัน พออายุปลายนะ 36-60 ชาวมิถุนก็ได้พบกับคู่พรหมลิขิตแต่ชาติปางก่อน คนเก่าเคยพบเจอกันในเมืองหลวงแห่งหนึ่งที่หรูหรานะณสถาบันแห่งหนึ่ง ก็ วนเวียนมาเจอกันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็หลงเหลือไว้เพียงความคิดถึงนะกับคนไกลเนี่ยเศร้า หม่นมองหาหนทางแก้ไข ได้ก็ นะ2 ปีเดี๋ยวก็จบสิ้นไป นะ เวลาพอไหม เวลาไม่พอนะเท่านี้นะ คำแนะนำค่ะ ตั้งแต่ 5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 ค่ะ พรหมลิขิตจัดสรรให้แต่ไม่ลงมือทำก็ พรหมลิขิต อยู่ในกำมือไม่ทำก็ หลงเหลือไว้เพียงความคิดถึงค่ะ คำแนะนำนะคะจอยร่าเริงสดใสนะคะ Transformation ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเหมือนผีเสื้อตายแล้วเกิดใหม่โบยบินออกสู่โลกกว้างค่ะ Self belief อย่าขาดศรัทธานะคะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้